สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะผัดเครื่องในไก่ค่ะ กินเช้า ข้อยกะเรียบร้อยแล้ว คิดได้ว่าต้องถ่ายคลิป ปรุงค่ะพี่น้อง ซอสฝาเขียว น้ำตาล ข้อยกินหวานนะพี่น้อง น้ำตาล โอ้ย บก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 เลย อันนี้รสดีเด้อค่ะ รสดี น้ำมันหอย อันนี้มันต้องไฟแฮงเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิคาว ตอนเฮาลงใหม่ๆ ก็คือบ่ได้คนเลยค่ะ มันสิเหม็นคาวหั้นนะ ผัดเครื่องในไก่เนี่ย ใส่หอมแดง ผัดกับกระเทียม แบบเจียวกระเทียมตอนแรกๆ หอมพี่น้อง บ่มีคาว คาวเดียวเบิด <laughs> ได้หยังกินเช้าเนาะค่ะ แม่ครัวกระทะแตกก็มาคือเก่า เชฟกระทะแตก ตื่นสวยค่ะ อันนี้ต้มโดนเลยเด้อค่ะ ผัดโดนแล้ว ซิมก่อน ข้อยมักหวาน <laughs> หวานอีกจักหน่อย ปรุงทุกอย่างใหม่พี่น้อง <laughs> บ่ได้เติมน้ำเด้อค่ะ มันเป็นน้ำออกมาจากไอ้นี่แหละ เครื่องใน พอรสดี แซ่บแล้วบัดนี้ ปึ๊บ กะเพราเครื่องในไก่ จัดเต็มใบกะเพรา นะพี่น้อง ใบกะเพรางามๆ ค่ะ ได้มาแต่ห้างเมื่อวานนี่แหละ ใบกะเพรายุบกะเป็นพอละพี่น้อง โอ้ย ไข่ดาวก็เฮ็ดไปแล้ว มื้อนี้ไปทางไทยเด้อ <laughs> อยากไล่เสียงไก่บ่น้อ ข้อยเลี้ยงไก่ตีพี่น้อง อยู่หลังบ้าน ผัดกะเพราเครื่องในไก่ พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ